Hej, สวัสดีครับ Nu här i Sverige kommer lite snö. Här, ni ser det här. Kommer snö här. Lite kallt.
โย
Ja. Men det kommer mer.
เยอะ ทุกคนจ๋า snow ตกแล้ว <laughs> ตกแล้วลุยลุยลุยเลย ตกแล้วนะคะทุกคน ดู ดูนะคะ จะหาว่าป้าโกหก
Du ser här kommer.
โย ยกที่ตา <laughs> ดูนะคะ ตกแบบนี้แหละค่ะทุกคนจ๋าป้านุชถึงบอกว่าไปไหนไปไกลไม่ได้นะคะ ระยะนี้อาทิตย์หนึ่ง snow จะตก ตกแบบตกเหมือนกับ อะไรล่ะ มันเหมือนกับขาวๆอ่ะเขาเรียกอะไรล่ะ มันเหมือน <laughs> เกล็ดน้ำแข็งนะคะ ทุกคนจ๋าดูจะหาว่าโกหก <laughs> เอ้ยดูนะจ๊ะทุกคนจ๋า ดู ป้านุชก็ชอบซะด้วยสิ ชอบซะด้วยสิ ว่ามี snow แบบนี้ <laughs> You want to go ham?
Nej, ja, nej, det spelar ingen roll.
อีได้โกรธแดคำแฮม
Ja, visst.
ยอ
Vi kan gå detta hållet.
ก็จะเดินกลับบ้านนะคะ ไปที่อื่นไม่ได้แล้วนะคะ ทุกคนจ้า snow ตกแบบนี้ ไม่ได้แล้วนะคะ เสื้อเปียกหมดนะคะ ทุกคน มาดู snow นะคะ ทุกคนจ๋า ป้านุชถ่ายให้ดูแล้วนะคะ ตอนนี้ตกมากๆเลยค่ะ ก้อนใหญ่ด้วย ก้อนใหญ่ด้วย <laughs> เดี๋ยวจะเป็นหวัดไม่ใช่อะไร สุขภาพไม่ค่อยดี <laughs> นี่นะคะ ทุกคนดู โทรศัพท์ป้า snow หิมะมันตกใส่
Big, big.
เยอะเยอะ หิมะมันตกใส่เต็มหมดเลย ดูนะคะ ทุกคนจ๋า ป้านุชก็จะถ่ายเพื่อนๆดูนะคะ ทุกคน เพราะว่า snow แบบเนี้ย ไม่ค่อยจะเห็นกันนะคะ ทุกคนจ๋า นานๆจะได้เห็นเนาะ ตกแบบ เพอเวบเดียวตกมาแบบรุนแรงเลยโอ๊ยเข้าตา <laughs> เข้าตาหมดแล้ว เมื่อกี้ยังไม่ตกมากเลยนะคะ ตอนนี้ตกแบบเหมือนลูกเห็บเลย เอ้ยโรลัน <laughs> กุดเลยลิกะที ฮะ
Vi inte stanna här. Vi åker Thailand.
ได้
<laughs>
กลับแล้วค่ะทุกคนเดินต่อไม่ได้นะคะ snow ตกค่ะ อากาศที่นี่ก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะทุกคนจ๋า
Mm.
ป้านุชก็ชอบมั่งไม่ชอบมั่งเนาะดูสิ
Snart vitt här.
เสื้อ
Sommar. Ja, vi ser nu här vitt redan här.
เสื้อ ตกยังไงก็เสื้อใส่มายังไงมันก็ต้องหนาวแล้วค่ะเพราะว่า ป้าไม่ชอบเอาไปใส่หัวไว้เนาะ เอาออก ดูสิ เขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยดูเห็นไหม ตกกันใหญ่เลยทุกคนจ้า มาดู snow นะคะทุกคนจ้า เฮ้ยคำเด็กเลย
Mm, kom in, kom. Ja, ja.
เยอะ
Jag bara titta här.
ดูนะคะ ป้านุชจะให้ดูทุกคน นี่ป้าไม่ได้โกหกนะคะ ตกลงมาตกลงมา ตกลงมาเลย snow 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 ป้าชอบนะคะทุกคนเวลา snow ตกเนาะ ป้าก็ชอบเล่นเหมือนฝนน่ะ เหมือนฝนมากๆเลย อากาศดีมาก ที่นี่เขาจะ ก็คงจะว่าป้านุชเนาะว่าเอ้ย ป้านุชบ้าหรืออะไรประมาณนี้ <laughs> ยอกโกเฮ เนี่ย
Ja, vi kan gå här. Ja.
ย่อยอ ฉันถ่าย snow ก่อนเธอจะรีบไปไหน snow เข้าปากเหมือนกับเกล็ดน้ำแข็งเลยนะทุกคนจ๋า มันแบบเย็นอะ เหมือนน้ำแข็งใสเลยอะทุกคน โทรศัพท์ก็มีแต่ก้อนหิมะ ก้อน snow <laughs> ตอนนี้ก็เริ่มเต็มดินแล้วนะคะ ดูสิพื้นดินเริ่มขาวแล้วนะคะ มองไปทางไหนก็มีแต่หิมะนะคะทุกคน แต่ป้าเรียก snow มั่งหิมะน้องมั่งเนาะเข้าใจนะคะทุกคนจ๋า หิมะ ก็คือคนไทยเรียกหิมะ สวีเดนเขาก็เรียก snow เนาะ <laughs> ดู น้ำแข็งมัน ลอยเข้าปาก ป้านุชเนาะ แบบเย็นเย็นแบบเหมือนเกล็ดน้ำแข็งใสอ่ะ กินได้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวแต่น้ำหวานใส่ <laughs> ล้อเล่น ไป <laughs> ดูดูดู <laughs> Lycka till idag. ฮะ Min älskling.
Vad?
Lycka till. Snow, ja, snow come here.
Lycka till? Okej.
Ja.
Nej, jag vet inte, det är lycka till. Jag.
<laughs> Jag gillar.
Barn gillar.
Jag samma barn. <laughs> ดูทุกคนจ๋า มา ป้านุชก็จะเดินเข้าบ้านแล้วนะคะทุกคน เอ้ย มันเต็มหัวหมดแล้วตอนนี้ เต็มหัวหมดแล้วนะคะ โอ้ยเป็นหวัดแล้วเริ่มเป็นหวัดแล้วเห็นไหม แต่ป้าจะหันหลังถ่ายให้ดูนะคะ ก็จะลอยมาแบบนี้นะคะทุกคน ป้าเดินหันหลังแล้วนะคะทุกคนจ้า ดู snow coming ยังไงก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe กดเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้านุชด้วยนะคะทุกคนจ๋า ก็จะได้ดูคลิป ของป้าต่อไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆกดติดตามก็จะได้ดูคลิปใหม่เนาะ นี่ <laughs> ป้าก็ยังไม่อยากเข้าบ้านเนาะ อยากให้เพื่อนๆดู snow เนาะตกลงมาเดี๋ยวนี้นิ่ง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  สนุกมากๆเลย ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า